สวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะมื้อนี้แม่น้องอดามาตามพ่อเหนือนพี่น้อง พ่อเหมียนไปขอเลขปู่ขาวได้สามงวดแล้วพี่น้องสามงวดซ้อน ถูกมาแล้วสามงวดซ้อนงวดนี้เพิ่นไปขอมาแล้วสองตัวหางเดียวพี่น้องเฮากลับไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะว่าพ่อเพิ่นขอได้ตัวใดก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องอดาพาโชคในเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตามพ่อเหมียนฮอดบ้านพี่น้องเอ้ย
อืม
อักคักอักแน่แต่พ่อใหญ่ได้ยินข่าวน้องเอ่อหน้าหน้าแผนลูกเขยพ่อใหญ่ว่าพ่อใหญ่ถือเลขสามงวดซ้อนแล้วเด้อบ่บอกลูกบอกหลานไปเอาเลขมาถือสามงวดแล้วว่าซั่นแม่นอีหลีบ่พ่อใหญ่แต่งวดใดเว้าให้ เอฟ ซี ฟังนำแหน่
จังหวัดหกหาว่ามันเป็นศูนย์ศูนย์ไหม
หกห้าแล้วก็ศูนย์ศูนย์
เออ
ศูนย์ศูนย์ก็ถึก
มันมันสี่สี่
สี่สี่อีก
เออ
เอาคือ
แหม่
สามงวดแล้วเนาะ
อดได้บ่บอกคนคืออดได้ป้า
มันไม่เวลาได้คุยกับลูกกับเสียกับผู้อื่น
อ๋อบ่คุยกับคน
อยู่ไผอยู่มัน เออผู้ใดก็บ่ได้ถามกัน
บ่มีผู้ใดบอกผู้ใดถามได้บ่เว้าแม่นบ่พ่อใหญ่
อืม
ที่อยู่ไกลแล้วก็บ่เว้าสู่ฟังเนาะ
อ่าพ่อใหญ่เลขเปิ้นศูนย์ศูนย์ก็ได้สี่สี่ก็ได้อีก
อืม เออ
อืม
เลขกันศูนย์ศูนย์ออกล่าง
สี่สี่ออกบน
สี่สี่ออกบน
ถือหลายปานใดล่ะซีซี
หกห้าก็ออกบน
ได้หลายปานใดซีซี
โว้ยซื้อสิบบาทนะแม่ซื้อละสิบบาท
โอ้ยเพิ่นว่าได้สิบบาทพี่น้องเอ้ย
ก็ว่าพ่อใหญ่ซื้อหลายบ่ซื้อหลายหลานก็เลยมาเป็นสะพานบุญให้
อืม
เอฟ ซี เพื่อ เอฟ ซีเพิ่นโชคดี
บัดนี้สิเริ่มซื้อตัวละสิบบาทแล้วโอ้ยยี่สิบบาทบัดนี้
อ๋อสิไอ้เขาเอิ้นหยังก่อสิเลื่อนตำแหน่ง
ยี่สิบ
เลื่อนตำแหน่งขึ้น
เต็ม สิซื้อขึ้นหลายกว่าเก่าจากสิบเป็นยี่สิบ
กับเมื่อวันเกิดจังไปเอาเนาะ
อืม
กับตอนบ่ายเขาโฆษณาเลขไปเอาโลดบัดนี้
อืม
ตอนบ่ายเขาเลี้ยงเลขเด้ทางพุ่นอ่ะกองสลากพุ่น
เขา เออเพิ่นหายามพร้อมดี
อ๋อพ่อใหญ่ไปพ่อใหญ่ไปเอาแนวทางพ่อใหญ่บ่ได้
เออ เออว่าถ้าเกิดเมื่อใดไปโลดมันมือบ่เลขว่าง่ายก็ตาม
ไปบ่ได้ไปพลาการ
ไม่ไปหลายคนด้วยว่ามันไปยกสลากบุญประเวท
จ้า
มันสมาธิบ่ได้เพิ่นก็สมาธิเฮาบ่ได้เฮาก็สมาธิบ่ได้ไปไปพบเป็นก็บ่ได้เอาดอกไม้กับเทียนไป
อ๋อ
ดอกไม้มันเป็นของวัฒนธรรม
ค่ะ
กับเทียนไปบูชา
เออดอกไม้กับเทียนที่ไป
เออดอกไม้กับเทียนเท่านั้นล่ะบ่ไต่ก็ได้
อืมเอ่อหน้าแผนว่าพ่อใหญ่ว่าไปเอาเลขคือสูบ่ได้ดอกสูไปบ่มีเหยื่อคือหาปลาบ่มีเหยื่อไปแต่อั่นมือเปล่าบ่ได้ดอกพ่อใหญ่ไปพ่อใหญ่มีวิธีว่าซั่นหนูเลยว่าพ่อใหญ่ไปเอาโลดหลานสิไปสัมภาษณ์เอา
แม่นแล้วว่าเดี๋ยวย่างไปไปกราบพอโลเนาะ
อืมงวดนี้พ่อใหญ่ได้มาตัวใดค่ะ
ไปหา หาเลือกหายามให้เวลา
อืม
มันหนบ่คือเก่าไว้ผู้เขียนไว้ก็ได้มันไปบ่เขียนไว้
ค่ะ
จบนบแล้วบัดนี้มาจบมันก็ ได้แปดแปดขึ้นมาที่แรก
ค่ะ
ได้แปดก็
มันมีสองตัว
ฮะ
แปดมันสองตัววะ
เรามันอยู่
อย่าบอกได้ว่าเบิ้ลเบิ้ลแปด
มันอยู่ในเดียวกันติ
อยู่ในเดียวกันไหม
โอ้มันคนละข้าง
คนละข้าง
มันคนละข้าง
อืมอันเดียวกัน
บัดนี้ ยกอีกเจ้าสองเมียหนึ่งหนึ่งอีก
เออ
โอ้
คัน
เข้าใจแล้วพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ไปขอแนวทางกับปู่ขาวลูกแรกเป็นแปดลูกสองเป็นหนึ่งมันบ่
เออ
อืม
เออ
เราเป็นหนึ่ง
ที่พ่อใหญ่สงสัยนี่พ่อใหญ่ว่าเป็นหยังคือมีเลขแปดที่สองข้าง
เออ
อืม
เพราะว่าคนเขียนนี่เพิ่นเขียนเอ่อลูกปิงปองเพิ่นเขียนข้างนี้กับแปดข้างนี้กับแปดเขียนไว้สองข้าง
อืม
เออบัดนี้ข้างนี้ก็หนึ่งข้างนี้ก็หนึ่ง
อืม
ก็เท่ากับว่าได้แปดหนึ่งบ่ค่ะ
ได้แปดหนึ่ง
มันนั่นเขามาตีแล้วที่ตีว่าสิบแปดนี่ป่ะเนี่ย หนึ่งแปดแปดหนึ่งนี่ล่ะ
เอา
อืมหนึ่งแปดแปดหนึ่ง
เกี่ยวกับสองลูกนี่ติ
นี่จกสองทนแล้ว
เพิ่นบ่เพิ่นเป็นคนบ่โลภมากเด้อพี่น้อง้
โอ้ โอ
เออ
มื้อนั้นน่ะน้าแผนเว้าให้ฟังอยู่ป้าป้า พ่อใหญ่เป็นคนบ่โลภมากไปขอเลขยามใดถูกสามงวดขอแค่สองโต
อืม
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์คนไปขอเลขนำปู่ขาวนี่สิขอสามโตสองโตแต่ว่าพ่อใหญ่ขอสองโตเมียเลยแต่ว่าถูกสามงวดแล้วว่าซั่น
อืม เมียเลย
อืม
พ่อหนูสิว่าเออ ให้เพิ่นขอโลดว่าแตะเขาเนาะพ่อใหญ่เนาะ อืม
แปดหนึ่งเนาะวันนี้เนาะ
เออสิแม่นซั่นบ่
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งหนึ่งแปด
อืม
แปดหนึ่งหนึ่งแปดเนาะแต่ว่าตัวเน้น
แปดหนึ่ง
แปดแปดมาก่อนแม่นบ่ค่ะพ่อใหญ่จกครั้งแรก
เออ เมื่อคันเอาความฝันนำพันแนวนี่เด้บัด
ฝันว่าจั่งใด
ฝันว่ายังยางน้ำก้นพระ หลายๆพระยางออกควัน ขึ้นไปนั่งเทศ บัดนั้นมีคนนุ่งสูทเสียกีคือพวกครูหลาล่างลอยๆขึ้นไปฟังเทศ ก็บ่ขึ้นไปนำเพิ่นนั่งไว้ยืนอยู่ล่าง บัดนี้มาใส่อันบาตรให้หลวงปู่เฒ่ามิงก็ได้ยินเห็นเพิ่นเลย
อืม
มนต์มาหั่น มันยามมื้อเช้า
บอกสิแง่งกันหน่อยเนี่ย
อ๋อฝันว่าได้ไปใส่บาตรบ่พ่อใหญ่
บ่ว่าเพราะหันนั้นพระยามมื้อเช้าเลยใส่บาตรให้เพิ่นว่า
อ๋อยามคืนฝันเห็นพระ
เออยามคืนเห็นพระไหม
แต่เก่าเขาเจ้าว่าฝันเห็นพระเป็นสิริมงคลกับตัวเองเด้อเนาะ ฝันดี
เออ ก็เลยได้มีแนวกินพอดีก็หมกมาจากพุ่นก็มาจากนาก็เลยใส่ให้เพิ่นพอดีกับข้าว
ใส่บาตรใส่บาตรมื้อใดมื้อเช้านี่บ่ค่ะ
เมื่อวานเมื่อวาน
มื้อวานใส่บาตรมื้อวานมื้อนี้ไปขอเลข
อืม อืม
อืม หลังจากนั้นฝันหยังบ่
มันฝันฝันว่าเห็นควายนอนเกี่ยวสมมา นี่มองนึงอีก
ตี ตีว่าจั่งใดค่ะ
นอนอยู่หม่องเก่าหั่นน่ะหม่องห้าก้อนถือสี่สิบเอ็ดมาปีนั้นถือย้อน น้องยายสิงห์ไหม
พ่อใหญ่คันพ่อใหญ่ฝันเห็นควายนอนเกียกตมมันออกสี่หนึ่งบ่ค่ะ
เออ
เอาถ้าเขียนลงว่าฝันเลขฝันนี่สี่หนึ่ง
ฮะ
เลขไปขอกับปู่ขาวที่เขาสามงวดซ้อนนี่แปดหนึ่งหนูเข้าใจถูกบ่
เออ เออ
โอเคเดี๋ยวเขียนลง
ครับเข้ามาซีหนึ่งนี่มันเป็นกล้วยแม่กับลูกเด้ บัดฟันมื้อนี้เห็นกล้วยแม่เดียวแม่นบ่
ควายตัวเดียวควายมีสี่ขา
กล้วยตัวเดียว
เพิ่นสิ
ตัวมันเป็นแปด
เออ
เอาบ่
ตัว
เลยสิเป็นสี่แปดแล้วไปยังสั้นแล้ว
เป็นเออตีสี่แปด
อ๋อตีสี่แปดบ่
เออ เออ
ตีสี่แปด
มันบ่มีลูกมันแม่นบ่
มีตัวเดียวนอนนอนยืนนั่งเบิ่งยืนว่างั้นน้ายายถิงมันเคยเคย
ตัวเดียว
มันมันมีตัวเดียวบ่ได้ตีสี่หนึ่งบ่
ถือเลข เออมันตัวเดียวตะกี้แม่ก็ลูกยืนเฮียงกัน
อืมอืมถ้าแม่กับลูกยืนเฮี้ยงกันเป็นสี่หนึ่ง
เออ เออ
วันนี้มันนอนเกียกตมตีสี่แปด
เออ
อ้าวลง
เกียกต้มพอ
ลงสี่แปดพี่น้อง
กล้วยมีสีขาไหม
เลขความฝันนี่สี่แปด
เออ
เลขไปขอกับปู่ขาวที่เข้าสามงวดซ้อนนี่ได้แปดหนึ่งหางเดียวโคโล
เออ
มีซ้ำนี่แม่นบ่ค่ะพ่อใหญ่
นี่เท่านี้ล่ะ
มีแต่เลขสองตัวถูกสามงวดซ้อนนี่เป็นเลขไปขอกับปู่ขาวนะคะปู่ขาวที่นนทิยาไปไหว้ทุกวันพระนะคะ งวดแรกเป็นหกหางวดที่สองเป็นศูนย์ศูนย์งวดที่สามสี่สี่งวดนี้แปดหนึ่งหางเดียวนะคะเพิ่นไปขอกับปู่ขาว อ่าเลขความฝันนี่สี่แปดหางเดียวนะคะนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลพ่อใหญ่ว่าเพิ่นสิยับตำแหน่งเพิ่นซื้องวดละสิบบาทงวดนี้เพิ่นสิยับเป็นตัวละยี่สิบ นะคะ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเด้อค่ะ พ่อใหญ่คิดว่าเลขแปดหนึ่งนี่สิอยู่บนหรืออยู่ล่าง
อยู่บน
มัก
เน้นบน
มัก
เออ
อืม
บนบ่ค่ะ
อืม
งวดที่ผ่านมานี่สี่สี่ก็อยู่บน
อยู่บนไหม
เอ่องวดศูนย์ศูนย์อยู่ล่าง
อืม
งวดหกหาอยู่บนเด้อเนาะแป้งเนาะ
เออบน
แม่นจ้ะ
อืมไปขอน้ำปูขาวสามงวดนี่จะบนสองงวดเขาล่างงวดหนึ่งมันบ่พ่อใหญ่
เออลางวันหนึ่ง
แต่ว่างวดนี้พ่อใหญ่มั่นใจว่าแปดหนึ่งอยู่บนบ่ค่ะ
สี่แปดข้างล่างก็เอาไปเนาะ
วางท่านล่ะ
อืม เพิ่นบอกว่าเพิ่นเน้นบน แต่ว่าพ่อแม่พี่น้องเอฟซีก็ไปบนล่างแล้วเนาะ
เน้นบนนะพี่น้องเด้อ
ไปขับบนล่างเอา
เนาะ
บนล่างไปกลับ
เออแล้วแต่สิซื้อได้บัดน่ะ
<laughs> แล้วแต่สิซื้อ
บอกอะไรจังบอกบอกตามฝัน
เอาเอามา
บอกตาม
มาสั่น
แบ่งเอามาแบ่งปันแล้วมันบ่พ่อใหญ่
ความฝันเนาะจ้ะเนาะ
เออบอกบอกสั่นล่ะเพราะรู้จักสองทาง
แล้วแต่สิซื้อ ไปกลับบนล่าง
น่าแต่ยินมาความอื่นก็จังพิจารณาเอา น้ำเพื่อนเขาเอา มันจะผสมกันมันจะประกอบกันหรือว่าประกอบ บอกสองทางยังสิล่ะ
เลขแปดหนึ่งเป็นเลขขอจากปู่ขาวเนาะ
อืม
งานเนาะ
เพิ่นไปขอน้ำปูขาว
ก็เลขความฝันนี่เป็นสี่แปด
นั่นล่ะ
ปันปันเตียว
เตียว
เลขพ่อใหญ่สิบ่หลายโตเด้อหน่อย ปาดถือตั้งสามงวดอดได้เนาะบ่เว้าให้ผู้ใดฟังเลย
อืม
อ้าว เลขปู่ขาวให้พ่อใหญ่ขอถือมาสามงวดงวดนี้ไปขออีกได้หางเดียวโคโลแปดหนึ่งตกกลับคือหนึ่งแปด เลขความฝันสี่แปดหางเดียว
จนบ่ไปเบิก เงินผู้ทรงเยอะเงินมือนั่นเอามาสองพันไหม นอกนั้นก็บ่ไปมาอย่างยาใส่แต่เงินเจ้าของ
อ๋อใส่แต่เงินเลข
โอ้
เออ
เดี๋ยวไปกันเลย
เออ วางเลย
กับพ่อใหญ่บ่ได้ซื้อกับเขาวเนาะเพราะว่าลูกหลานซื้อเนาะ
เออบ่เสียเขาซื้อเสียซื้อผ้านุ่งไปเท่านั้น
อืม
ก็เป็นงานผู้ใดคนตายไปเท่านั้น
อ้าวขอบคุณพ่อใหญ่หลายๆเด้อค่ะที่แบ่งปันงวดนี้ให้ เอฟ ซี โชคดีในแนวทางของคุณตาเหมียนนะคะ
เออ